สวัสดีครับก๊อฟครับวันนี้เราเดินทางติดตั้งนอกสถานที่อีกหนึ่งวันนะครับกับ Bmw x5 นะครับ จะติดตั้งชุดอะไรครับอดใจรอครับสักครู่เดียว นี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านลูกค้านะครับเป็น Bmw x5 นะครับ ก็เพิ่มในส่วนของ Audison นะครับ Pulsar แปดจุดเก้า บิตครับให้กำลังขับถึง หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ครับ ซึ่งมีช่อง optic ด้วยนะครับ แต่เราโดยจะใช้ชุดปลั๊ก Reamp สองนะครับของ Audison ครับเป็นชุดปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ยังไม่พอนะครับ fiber optic นะครับ นี่เลยครับตัวใหม่ล่าสุดครับ Audison B-Con ครับ เป็น fiber optic ครับ Hi-Res Audio เลยครับ โอเคครับจะสุดยอดขนาดไหนครับสักครู่เดียวครับ ครับตอนนี้ก็ เป็นแอมเดิมของ Bmw x5 นะครับ เราจะเพิ่มในส่วนของ Audison แปดจุดเก้า bit Pulsar ครับโดยใช้ปลั๊ก Reamp นะครับ โอเคครับเดี๋ยวดูนะครับ เราก็ถอดชุดปลั๊กตรงนี้ออกนะครับ แล้วเราก็เสียบปลั๊ก Reamp ครับ ไม่ได้ตัดต่อสายไฟนะครับเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ เป็นใช้ปลั๊ก Reamp สองนะครับ เสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ เข้าช่องเดิมนะครับของแอมเดิมนะครับ แล้วก็ ชุดหนึ่งนะครับเข้า แปดจุดเก้า บิตครับ เรียบร้อยครับสมบูรณ์แบบครับ โอเคครับ Bluetooth Optic ครับ Audison B-Con ครับ Audison แปดจุดเก้า บิตครับ โอเคครับโอเคครับแล้วเราก็เชื่อมต่อ Audison B-Con นะครับ Bluetooth Fiber Optic นะครับนี่ครับ Audison B-Con นะครับ ลูกค้านะครับเล่น Apple CarPlay อยู่นะครับ เดี๋ยวไม่ใช้โทรศัพท์นะครับอีกเครื่องหนึ่งนะครับโทรหานะครับ สามารถนะครับกดรับที่พวงมาลัยได้เลยครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผม
ได้ยินชัดไหมครับ
ได้ยินชัดแจ๋วครับ
ครับผมหลังจากผมวางสายนะครับ Bluetooth B-Con นะครับจะตัดเข้าไป CarPlay เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ
โอเคครับ
Waiting for this moment all my life, all night. Can you feel it coming in the air tonight?
Apple CarPlay ครับยังใช้งานได้ครับ
All night.
Well, if you told me you were drowning, I would not lend a hand. I've seen your face before, my friend,
โอเคครับ ฟังแนวครับ
but I don't know if you.
Audison B-Con ครับ Bluetooth Hi-res audio ครับ Fiber Optic ครับ Apple CarPlay ครับ Audison Forza แปดจุดเก้า bit ครับ Fiber Optic ทั้งระบบเลยครับ Hi-res audio ครับ โอเคครับ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับของ Audison B-Con ครับ Bluetooth Hi-res ครับ Fiber Optic ครับ เล่น CarPlay อยู่นะครับ มีโทรศัพท์เข้ามานะครับ สามารถรับได้ครับ ที่พวงมาลัยครับ แล้วก็ที่มือถือด้วยครับ หลังจากวางสายนะครับ เพลงสามารถเล่นต่อได้เลยครับ ใสเป็นประการจริงครับท่านผู้ชมครับ
Racing so fast, faster I get to you. Beating so hard, my body's trembling.
โอเคครับ ลูกค้าที่ไหนนะครับ สนใจงานติดตั้งระบบเสียงล้ำๆแบบนี้นะครับ
Closely,
ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับก๊อฟครับ
your mind keeps selling you,
ศูนย์หกสาม สี่เก้าแปดหกหนึ่งหกแปด ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ